จินตนิยายสมัยพุทธกาล อิงหลักธรรม พุทธศาสนา ผู้สละโลก จากอาจารย์วศิน อินทสระ ตอนที่ 26 ผลกรรม วาระสุดท้าย ของพระมหาโมคคัลลานะ พระมหาโมคคัลลานะเป็นผู้มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก สามารถ ยัง เวชยันตปราสาทของท้าวสักกเทวราชให้หวั่นไหวได้ แม้เพียงเอาหัวแม่เท้า กดลงไปเท่านั้นก็ตาม แต่ก็ไม่อาจพ้นจากความตายซึ่งมีอานุภาพใหญ่หลวงครอบงำสัตว์โลกทั้งปวงอยู่ และไม่อาจพ้นจากผลแห่งกรรมอันหนัก อนันตริยกรรม ที่ตนเคยทำไว้แล้วได้ ดังเรื่องของท่านต่อไปนี้ คราวหนึ่งพวกเดรัจฉีคือนักบวชลัทธิอื่นประชุมกัน ปรารภกันว่า บัดนี้ลาภสักการะของพวกเราเสื่อมลงไปมาก แต่ลาภสักการะเจริญขึ้น แก่พระสมณโคดมและสาวก ท่านทั้งหลายทราบหรือไม่ว่าเป็นเพราะเหตุใด คนหนึ่งในที่ประชุมนั้นกล่าวขึ้นว่า ข้าพเจ้าทราบสาเหตุนี้ คือสาวกรูปหนึ่งของพระสมณโคดม ชื่อ มหาโมคคัลลานะมีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก เที่ยวไปในเทวโลกสนทนากับเทวดา ถามถึงบุญที่เทวดาทำ อันอำนวยผล ให้เขาไปเกิดในเทวโลกแล้ว นำมาบอกแก่พวกมนุษย์ว่า เทวดาชื่อโน้น ทำบุญทำความดีอย่างนี้อย่างนี้ แล้วไปเสวยความสุข อย่างนี้อย่างนี้ ในโลกทิพย์อันสำราญ ไปเที่ยวในนรกแล้วสนทนา กับสัตว์นรก ถามถึงกรรมที่เขาทำ ว่า ทำกรรมอย่างไรจึงต้องมาเกิดในนรก ต้องทนทุกข์ทรมานแสนสาหัสถึงป่านนี้ เมื่อทราบแล้วก็นำมาบอกแก่พวกมนุษย์ ด้วยเหตุนี้ คนจึงศรัทธาเลื่อมใสพระสมณโคดม และสาวกของพระสมณโคดมมาก ลาภสักการะจึงเกิดขึ้นมาก ส่วนพวกเราเสื่อมจากลาภสักการะ หยุดอยู่ครู่หนึ่งแล้วเดรัจฉีผู้นั้นจึงกล่าวต่อไปว่า ข้าพเจ้าคิดว่า ถ้าเราสามารถ ฆ่าพระมหาโมคคัลลานะเสียได้ ลาภสักการะจักเสื่อมจากพระสมณโคดม และจะเจริญขึ้นแก่พวกเราเป็นแน่แท้ เดรัจฉีทุกคนเห็นชอบกับอุบายนั้น จึงวางแผนจ้างคณะโจรคณะหนึ่งให้ฆ่าพระมหาโมคคัลลานะ ขณะนั้น พระมหาโมคคัลลานะอยู่ที่ตำบล กาลศิลา พวกโจรผู้เห็นแก่ค่าจ้าง ไม่คำนึงถึงบาปบุญคุณโทษ จึงชวนกันไปล้อมที่อยู่ของท่าน พระอัครสาวกเบื้องซ้าย ทราบว่าบัดนี้มีผู้ปองร้าย มาล้อมที่อยู่อาศัยของท่าน ท่านจึงหนีไปเสีย ด้วยอำนาจฤทธิ์ของตน วันนั้นทั้งวัน พวกโจรไม่ได้เห็นพระเถระเลย วันรุ่งขึ้นพากันไปล้อมอีก พระเถระทราบความที่ พวกโจรมาล้อมเช่นวันก่อน ท่านจึงเข้าฌาน แล้วยังฤทธิ์ให้เกิดขึ้น ทำลายมณฑลช่อฟ้า เหาะขึ้นสู่อากาศหนีไปได้อีก โดยในนี้ ในเดือนแรกและเดือนที่สอง โจรไม่อาจจับพระเถระได้ แต่พวกโจรไม่ได้ละความพยายามเลย พอถึงเดือนที่สามพระเถระผู้อุดมด้วยฤทธิ์พิจารณาเห็นว่า นี่คือการชักมาแห่งกรรม อันตนเคยทำไว้แล้ว จึงปลงสังขาร มิได้หลีกเลี่ยง พวกโจรจึงสามารถจับท่านได้ ทุบท่านจนกระดูกแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เหมือนข้าวสารหัก พวกโจรแน่ใจว่าท่านมรณภาพแล้ว จึงโยนศพไปยังพุ่มไม้แห่งหนึ่ง เมื่อพวกโจรไปแล้วพระมหาโมคคัลลานะ ผู้ยังไม่สิ้นชีวิตคิดว่า เราควรไปเฝ้าพระศาสดาเสียก่อน แล้วจึงนิพพานดังนี้แล้ว ประสานกระดูก ด้วยเครื่องประสานคือฌานกล่าวคือเข้าฌานแล้ว อธิษฐานให้อัตภาพของตน เรียบร้อยเป็นปกติดังเดิม แล้วเหาะไปสู่สำนักพระศาสดา ซึ่งเวลานั้นประทับอยู่ณเวฬุวัน นครราชคฤห์ ถวายบังคมแล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นดวงตาของโลก บัดนี้ถึงเวลาที่ข้าพระองค์ จะนิพพานแล้ว ข้าพระองค์ขอทูลลาปรินิพพานพระเจ้าข้า ทรงสดับถ้อยคำกราบทูลลา ของพระอัครสาวกอย่างสงบ อย่างผู้รู้เจนจบ ในความเป็นไปทั้งปวง แล้วตรัสถามอย่างอ่อนโยนว่า โมคคัลลานะ จะไปนิพพานที่ไหน ที่ตำบลกาลศิลาพระเจ้าข้า ทรงดุษณีอยู่คู่หนึ่ง จึงตรัสว่า โมคคัลลานะ เราปรารถนาฟังธรรมจากเธอ จงแสดงธรรมให้เราฟังสักหน่อยก่อน เพราะต่อไปนี้ เราจะไม่ได้พบเห็นสาวกเช่นเธออีก ดูเถิด ดูท่านผู้เป็นธรรมราชา ทรงเคารพธรรม ยกย่องธรรม มีธรรมเป็นธง ขอฟังธรรมจากพระสาวกของพระองค์ ผู้ใคร่ธรรม ย่อมไม่อิ่มด้วยการฟังธรรม เรียนธรรม เพราะธรรมปีติย่อมเกิดขึ้นในขณะฟังธรรม หรือเรียนธรรมนั่นเอง ปีติเป็นเหตุแห่งสุข สุขเป็นความปรารถนา ความต้องการของสัตว์โลกทั่วไป พระมหาเถระรับสนองพระพุทธองค์ตามพระประสงค์นั้น ถวายบังคมพระทศพลแล้ว เหาะขึ้นสู่อากาศแสดงฤทธิ์ต่างๆ กล่าวธรรมเฉพาะพระพักตร์ของพระศาสดาแล้วทูลลาไป นิพพาน ณ ตำบลกาลศิลา ข่าวเรื่องการนิพพานของพระมหาโมคคัลลานะ กระชอนไปทั่วชมพูทวีป และรู้กันทั่วไปว่าโจร เป็นผู้ฆ่า พระมหาโมคคัลลานะเสียแล้ว พระเจ้าชาติศัตรูราชาแห่งแคว้นมคธ ส่งให้ราชบุรุษตามจับโจรพวกนั้นมา ลงโทษให้ได้ วันหนึ่งพวกโจรนั่งดื่มเหล้ากันอยู่ในร้านสุราแห่งหนึ่ง พอเมากันเต็มที่ก็ลืมตัว เห็นความชั่วเป็นสิ่งที่ตนพึงอวด คนชั่วมีการทำชั่วอยู่เป็นปกติ มั่งคั่งพรั่งพร้อมไปด้วยความชั่ว มีความชั่วมาก เมื่อถึงคราวอวดก็ต้องเอาความชั่วหรือกรรมชั่วที่ตนทำนั่นแหละ ออกมาอวด อวดพวกชั่วด้วยกัน ก็ต้องอวดว่าใครชั่วเหนือกว่า ด้วยประการฉะนี้เมื่อโจรคนหนึ่ง ท้องหลังของโจรอีกคนหนึ่งให้ล้มลง โจรที่ถูกท้องหลังนั้นก็โกรธ จึงคำรามขึ้นว่า ไอ้หัวดื้อ ทำไมมึงจึงถองหลังกูเล่า โจรที่ถองเขาก่อนอวดศักดาว่า ไอ้โจรชั่วร้าย ก็พระมหาโมคคัลลานะ ผู้ลือว่าเลิศด้วยฤทธิ์นั้น มึงลงมือตีก่อนหรือ กูไม่ใช่หรือที่ลงมือตีก่อนใครอื่น จะภาษาอะไรกับมึงเท่านี้คนหนึ่ง จึงว่า กูก็ตีพระมหาโมคคัลลานะเหมือนกัน มึงไม่เห็นหรือ คนทุกคน ต่างอวดอ้างผลงานของตน คืออาชญากรรมอนันตริยกรรมที่ตนทำแล้ว ทุ่มเถียงกันเสียงดังขึ้นดังขึ้น จารบุรุษของพระเจ้าอชาตศัตรู ได้ยินดังนั้น จึงจับโจรพวกนั้นไว้ทั้งหมด และกราบทูลแด่พระราชา ในการสอบสวนพวกโจรนั้น ซักทอดไปถึงเดียรถีย์คณะหนึ่ง ว่าเป็นผู้จ้างให้ทำด้วยทรัพย์ พันกหาปณะ พระราชา จึงรับสั่งให้จับเดียรถีย์พวกนั้น เท่าที่เกี่ยวข้องไว้ทั้งหมด รวมกับพวกโจรที่ร่วมมือกันฆ่าพระเถระ เมื่อจับได้แล้ว รับสั่งให้นำไปฝังในหลุมลึกประมาณสะดือ ของแต่ละคนที่พระลานหลวง ให้กลบด้วยฟาง และเชื้อไฟอย่างอื่น แล้วจุดไฟเผา เมื่อเห็นว่าพวกนั้นถูกไฟไหม้แล้ว จึงรับสั่งให้ไถด้วยไถเหล็ก ทำให้เป็นท่อนเล็กท่อนน้อย รับสั่งให้เอาโจร4 คน เสียบร้าวประจันไว้ เย็นวันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายสนทนากันในธรรมสภาว่า น่าสังเวชจริงหนอ พระมหาโมคคัลลานะมรณภาพ ในแบบที่ไม่สมควรแก่ตนเลย พระศาสดาเสด็จมายังธรรมศาลา ทรงทราบเรื่องที่ภิกษุทั้งหลายสนทนากันแล้วจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย โมคคัลลานะมรณภาพ ไม่สมควรแก่ตนในอัตภาพนี้ก็จริง แต่สมควรแก่กรรมของตน ที่เคยทำไว้ในชาติก่อน ภิกษุทั้งหลายทูลถามถึงบุพกรรมของพระเถระ พระศาสดาตรัสเล่าให้ฟังดังนี้ ในอดีตกาล โมคคัลลานะ เกิดเป็นกุลบุตรผู้หนึ่งในกรุงพาราณสี ปฏิบัติมารดาบิดาอย่างดีทุกอย่าง เป็นที่รักที่ชื่นชมของพ่อแม่ มารดาบิดาเห็นใจเขามาก เพราะต้องทำงานทั้งในบ้านและนอกบ้าน ปรารถนาให้เขามีความสุข จึงขอร้องให้เขาแต่งงานเสีย กับสตรีที่เหมาะสมสักคนหนึ่ง โดยที่ท่านทั้งสอง จะจัดการให้เองแต่กุลบุตรผู้นั้น ไม่สมัครใจ เขาบอกมารดาบิดาว่า เขาพอใจปฏิบัติพ่อแม่ ไม่ต้องการหญิงสาวมาเกี่ยวข้อง เขามีความสุขจากการที่ได้ปฏิบัติมารดาบิดา ฝ่ายท่านทั้งสอง เห็นลูกเหน็ดเหนื่อย ก็เกิดความสงสารเห็นใจ อยากให้มีผู้ช่วยแบ่งเบาภาระ จึงนำสตรีสาวคนหนึ่งมาให้ครองกันฉันสามีภรรยา หญิงนั้นบำรุงแม่ผัวอยู่ได้เพียง 2-3 วันเท่านั้น ก็เอื่อมระอา ไม่ปรารถนาเห็นท่านทั้งสองเลย ติเตียนมารดาบิดาต่างๆให้สามีฟัง แล้วสรุปว่าไม่อยากอยู่ ร่วมกับท่านทั้งสอง แต่กุลบุตรผู้นั้นไม่เชื่อฟังคำของภรรยา จึงทำเฉยเสีย หญิงนั้นไม่ละความพยายาม เมื่อสามีออกไปนอกบ้าน เธอเอาเชือกปอบ้าง ก้านปอบ้าง ฟองข้าวต้มบ้าง ไปเรี่ยรายไว้ให้รกลุงลังเลอะเทอะ เมื่อสามีกลับมาเห็นดังนั้นจึงถามว่า นี่อะไรกัน นางนั้นบอกว่า นี่แหละคือการกระทำของมารดาบิดาของท่าน แกตาบอดแล้ว เที่ยวทำเรือนให้สกปรกไว้ทุกแห่ง ฉันทนไม่ไหวจริงๆ ฉันไม่ต้องการอยู่ร่วมกับคนแก่อย่างนี้ ดูเถิดพระราดา สิ่งที่คิดไว้อย่างหนึ่ง กลับเป็นเสียอีกอย่างหนึ่ง มารดาบิดาสงสารลูก เห็นใจลูก จึงนำหญิงสาวมาเพื่อช่วยเหลือลูก ให้มาอยู่เป็นมิตรของตน ช่วยเหลือตนและลูก แต่กลับมาเป็นศัตรูของตนเสียในเวลาไม่นานเลย บางคนชิงชังเกลียดลูกสะใภ้ กีดกันไม่ปรารถนาให้บุตรของตนแต่งงานกับหญิงที่บุตรของตนรัก แต่พอเขาแต่งงานกันแล้ว ลูกสะใภ้เป็นคนดี รู้จักปฏิบัติเอาใจพ่อแม่ของสามี จนในที่สุดท่านทั้งสอง รักเธอยิ่งกว่าลูกของตนไปก็มี ดูเถิดพระราดา สิ่งที่คิดไว้อาจไม่เป็นอย่างที่คิด สิ่งที่ไม่เคยคิดไว้อาจเกิดขึ้น เพราะสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่ และดับไปด้วยเหตุปัจจัย ไม่ใช่เพียงแต่คิดเอาอย่างเดียว เมื่อภรรยา บ่นพร่ำอยู่อย่างนั้นบ่อยๆ กุลบุตรผู้นั้น แม้เป็นผู้มีบารมีอันบำเพ็ญไว้แล้วมาก ก็เหนื่อยหน่ายในมารดาบิดา และแต่กับท่านทั้งสอง เขาพูดกับภรรยาว่าเอาเถิด ฉันจะจัดการเรื่องนี้เอง วันหนึ่ง เขาให้มารดาบิดาบริโภคแล้วจึงกล่าวว่า พวกญาติในหมู่บ้านโน้น ต้องการพบคุณพ่อคุณแม่ กระผมจะพาท่านทั้งสองไป เขาให้ท่านทั้งสอง ขึ้นสู่ยานน้อยแล้วพาไป เมื่อถึงกลางดงจึงกล่าวว่า ขอคุณพ่อคุณแม่จงถือเชือกไว้ โคทั้งสองจักเดินไปเรื่อยๆ ด้วยการใช้ประตักเพียงเล็กน้อย ในที่นี้มีพวกโจรซุ่มอยู่ ผมจะลงไปละแวดระวังภัย ดังนี้แล้วมอบเชือกไว้ในมือของบิดา ลงไปสักครู่หนึ่ง เปลี่ยนเสียงเหมือนเสียงโจรซุ่มอยู่ มารดาบิดาได้ยินเสียงนั้น เข้าใจว่าพวกโจรซุ่มอยู่ จึงกล่าวว่า ลูกเอ๋ย พ่อและแม่แก่แล้ว ตายก็ช่างเถิด เจ้าจงรักษาเฉพาะตัวของเจ้าให้พ้นภัยเถิด บุรุษนั้นทำเสียงดุจโจร มุ่งเข้ามาหาคนชราทั้งสอง ทุบตีมารดาบิดาผู้คร่ำครวญอยู่ว่า ลูกเอ๋ย พ่อและแม่แก่แล้ว จะตายก็ช่างเถิด เจ้าจงรักษาตัวของเจ้าให้พ้นภัย ดังนี้จนสิ้นชีวิต ทิ้งไว้ในดงแล้วกลับไป ดูก่อนท่านผู้เกรงภัยในวัฏฏะ ความหลงผิดทำให้คนเป็นไปได้ถึงขนาดนี้ ขณะมารดาบิดาคร่ำครวญถึงความปลอดภัยของเขาอยู่นั่นเอง เขาได้นำภัยมาสู่ท่านทั้งสอง โดยมิได้ประหวั่นพรั่นพรึงถึงบาปกรรม และไม่สะเทือนใจในเสียงคร่ำครวญของท่าน เรื่องนี้ควรเป็นที่ตั้งแห่งความสังเวชสลดจิตอย่างยิ่งเรื่องหนึ่ง พระศาสดาคั้นนำบุพกรรมของพระมหาโมคคัลลานะมาเล่าให้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้แล้ว ตรัสต่อไปว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โมคคัลลานะทำกรรมหนักอย่างนี้ ในอัตภาพนั้นแล้ว บังเกิดในนรกหมกไหมอยู่เป็นเวลาหลายแสนปี แต่วิบากกรรมยังไม่สิ้น เธอถูกทุบตีจนแหลกละเอียดอย่างนี้ถึง100อัตภาพมาแล้ว ภิกษุทั้งหลาย โมคคัลลานะถึงมรณกรรมไม่เหมาะสมกับกรรมในปัจจุบันก็จริง แต่เหมาะสมแก่กรรมที่ตนได้ก่อไว้ในอดีตโดยแท้ พวกเดรัจฉีจำนวนมาก ประทุษร้ายต่อท่านผู้ไม่ประทุษร้าย ก็ถึงมรณกรรมเหมาะแก่กรรมของเขาเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประทุษร้ายต่อท่านผู้ไม่ประทุษร้าย ย่อมได้รับภัยพิบัติ10ประการ อย่างใดอย่างหนึ่ง คือ ได้รับทุกขเวทนากล้าแข็งหนึ่ง ถึงความเสื่อมทรัพย์หนึ่ง ความแตกสลายแห่งศีรษะ เช่น การถูกตัดมือตัดเท้า หรืออุบัติเหตุอันทำให้อวัยวะพิการหนึ่ง อาพาธหนักหนึ่ง จิตฟุ้งซ่านหนึ่ง อุปสรรคขัดขวางจากพระราชา หรือผู้เป็นใหญ่หนึ่ง การถูกกล่าวตู่อย่างร้ายแรงหนึ่ง ความย่อยยับแห่งเครือญาติหนึ่ง ความเสียหายแห่งโภคะทั้งหลายหนึ่ง ไฟย่อมไหม้เรือนของเขาหนึ่ง นอกจากนี้ เมื่อสิ้นชีพแล้ว ย่อมไปบังเกิดในนรก ดูก่อน ท่านผู้เค็งภัยในวัฏฏะ อัครสาวกผู้เลิศด้วยฤทธิ์ มีอานุภาพมากถึงป่านนี้ ก็ยังเคยทำกรรมหนักเช่นอนันตริยกรรม และได้เสวยผลแห่งกรรมนั้นเป็นเวลานาน แต่ในที่สุดท่านก็พ้นกรรม ด้วยความเพียรพยายามทำตนให้บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสทั้งหลาย ด้วยเหตุนี้ พระพุทธองค์จึงตรัสว่า ความสิ้นอาสวะเป็นอานิสงส์สูงสุด แห่งการบำเพ็ญคุณงามความดีทั้งหลาย เพราะความทุกข์ ความเดือดร้อนทั้งมวลของหมู่สัตว์ เกิดขึ้นได้ด้วยมีอาสวะเป็นปัจจัยอันสำคัญ พระมหาโมคคัลลานะนิพพานไปแล้ว แต่ชื่อเสียงเกียรติคุณอันดีงาม ที่สร้างไว้ในปัจฉิมภพของท่าน ยังคงอยู่และคงอยู่ต่อไปอีกนาน เท่าที่ศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้ ยังคงดำรงอยู่ในโลก